เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ ท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ท่านที่อยู่ทวีปเอเชียหรือยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ ทุกคนนะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะคะ มารับพลังงานดีๆ มารับพลังงานบวกร่วมกันเลยนะคะอ่านะคะ มารับพลังงานดีๆ มารับพลังงานบวกร่วมกันนะ ใครเข้ามานะคะ เป็นคลิปวิดีโอค่ะ แต่ถ้าใครกำลังดูนะคะ เป็น random แบบไลฟ์สดค่ะ มีคนที่ว้าวเฮ้ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ทุกคนไพ่ใบนี้ดีมากเลยนะ บอกได้เลย The Magician นะคะ The Magician นะคะ เป็นคนที่ เก่งจังเลยอ่ะ Infinity เห็นไหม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  The Magician ก็คือผู้ชายใช่ไหม หรือคนเนี้ย คนเนี้ยเขากำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งพิธีกรรมเขาก็จะมีสัญลักษณ์ ไม้ ดาบ เหรียญ ถ้วย คทา สัญลักษณ์ก็คือดินน้ำลมไฟ Infinity คือเลขแปดที่อยู่บนหัวใช่ไหมคะ Infinity คือความไม่สิ้นสุด ความไม่แน่นอนไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดคนนี้นะ เหมือนเป็น เป็นดาวพุธ ที่เก่งนักเจรจานักพูด นักค้านักขาย พูดดีเป็นสีกระปาก คนเนี้ย ถ้าพูดมากจะไม่มีใครชอบ <laughs> เออ ถ้าเอาดีๆก็คือเป็นคนตรงเนี่ยแหละค่ะนะคะ คนนี้เป็นคนตรงจังเลยอ่ะ เออ The Magician ใบแรกนะ ใบนี้เป็น เป็นไพ่ชุด ไพ่ชุดใหญ่ของเป็นใบ ใบที่สองนะคะ มันจะมีใบแรกคือ The Fool เนาะ ชุดนี้เป็น เป็นใบแรกก็คือเป็น The The Magician นะคะ The Magician The Magician คือไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ การค้าการขายมีความคิดแปลกๆ คนนี้นะ มีความคิดแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น คนนี้นะ เป็นคนที่ คนที่จับตามองคุณอยู่เนี่ย มีความคิดแปลกๆ ไม่เหมือนคนอื่น มีพรสวรรค์เลยนะคะ คนนี้ในด้านการเรียนรู้ มีความสามารถในการวิเคราะห์วางแผน และมีสิ่งที่สัมผัสได้ มีจิตวิญญาณที่สัมผัสได้ มีความคิดแปลกๆ ในอาชีพการงานของเขาแหม เป็นคนที่มีความโดดเด่นเนาะ นักปรึกษาก็ได้นะ นักการวางแผนนะคะ เป็นหมอดูก็ได้ จิตแพทย์ก็ได้ หรือสามารถทำงานได้หลายอย่าง คือปกติแล้วคนคนนี้มีความเก่งหรือมีความโดดเด่น แต่เขาจะไม่ค่อยได้จับงานงานเดียวนะ เออ มีความสามารถในการหาเงิน คิดไต่ตองวิเคราะห์ดีมากๆ คนคนนี้ การพูดการเจรจา ความรักก็คือความรักของเขาอะ เป็นความรักที่มันเป็นเหมือนแบบ รักแบบอิสระอย่างไม่มีเหตุผล การพูดมีรายได้สร้างความรักผูกพันทางใจ ถ้าเขารักใครเขาก็รักจริงนะคนเนี้ย เออ เป็นคนที่มีค่อนข้างมี sixth sense พูดวาจาเรียกทรัพย์ พูดแล้วต้องได้เงิน คนนี้นะ คนนี้นะ นักพูดไม่งั้นคุณจะหลงไหลเขาเลยนะคะ ตกหลุมรักเขาแล้วใช่ไหมล่ะตัวเราอะเออ ตกหลุมรักเขาแล้วใช่ไหมเขาเป็นนักพูดคุณมีความสามารถในการหาเงิน การวางแผนการเจรจาการค้าการขายดีมีกำไร แล้วก็การที่เขาจะทำเกี่ยวกับออนไลน์ก็เก่งนะคนคนนี้นะ เป็นนักพูดค่ะ คุณคะเป็นนักพูด ซึ่ง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีการวางแผน มีความฝัน มีความสำเร็จ อยากมีความสำเร็จให้กับตนเอง คนคนนี้นะ รู้สิ เขาก็มีเซนส์นะเด้อ อาจจะเป็นเราก็ได้ที่เข้ามาดู อาจจะเป็นเราก็ได้ที่เขากำลังเราไปจับตามองเขาก็ได้นะ ไพ่ใบนี้รวมถึงเราก็ได้นะ The Magician นะ ดินน้ำลมไฟ คนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคน เป็น ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นคนดาวพุธเนาะ ดาวพุธเป็นนักเจรจาการค้าการขาย มีการวางแผน เป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลคนเยอะหรือในองค์กรเยอะนะคะ มีการวางแผน มีการทำอะไรที่คิดแล้วแยบยลน่ะ คนคนนี้นะ ส่องคุณอยู่จ้า คนนี้นะคะ คือคนที่ส่องคุณอยู่จ้า คนที่เก่งกาจสามารถ คนที่ปะทะกับคุณอยู่ตลอดนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังแบบจับตาคุณอยู่ เหมือนมีความหึงเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ไม่พูด จะพูดเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานจ้ะ แต่ถ้าเรื่องความรักเขาไม่พูดนะจ๊ะ เออ เขาไม่มีความสามารถที่จะพูด หรือเขาหักล้างกับคุณไม่ได้ เพราะคุณก็เก่ง คุณก็แจ๋วกับเขาเช่นกัน คุณก็เป็นคนเก่ง แล้วคุณก็เป็นคนแจ๋ว เจ๋งแจ๋วกับเขาเช่นกัน คุณเป็นคนเก่งนะ เอาจริงๆ อ่า อ่า คุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณเป็นคนรู้ทันรู้เกมเขาอะ คุณก็เป็นคนรู้ทันรู้เกม คุณชอบแกล้งเขา ไอ้เรามันก็ชอบแกล้งเขานะ ไพ่ใบเดียวมันสามารถขยายความได้ เขาเก่งนะ เขาเป็นที่ปรึกษาน่ะ เขาจะทำอะไรเขาวางแผน เป็นคนสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากนะคะ สามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ หรืออยู่ในกฎระเบียบบางครั้งก็มากเกินไป แล้วก็บางทีก็เป็นคนคิดแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา คนคนนี้นะ <laughs> ดื้อด้านไหมก็ดื้อด้านในจะเจอคุณใช่ไหมนะคะ แล้วก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ อ่า ธาตุลมด้วยเนี่ย ธาตุลม ดาวพุธไม่พอด้วยแถมธาตุลมนะคะ ธาตุลมอังคาร ราหูก็จะเป็นคนพูดตรงๆใจร้อน แต่เขาวางแผนนะ เขาวางแผนเนื่องด้วยเขาทำงานต้องเข้าใจในแบบบริบทเขาว่าต้องเข้าใจเขาตรงที่เขาทำงานกับคนเยอะ แข่งขัน มีการแข่งขันเร่งรีบ มีการแอคทีฟ เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาต้องแข่งขัน เขาต้องเรียนรู้ถึงความเจ็บปวด เขาต้องเรียนรู้ถึงอุปสรรคการแข่งแย่งชิงดีคนคนนี้ เขาเป็นนายคนค่ะ เขาเป็นนายคน เขาเป็นคนบริหารในองค์กร หรือถ้าเขาเป็นนักค้าขายออนไลน์เนี่ย เขาก็เป็นคนที่ต้องนำ เป็นคลังสมองให้กับองค์กร เป็นคลังสมองให้กับบ้านตัวเอง หรือธุรกิจของตัวเอง เป็นนักวางแผนค่ะคนนี้นะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเขาจะมาส่องคุณหรือเขาจับตาคุณเนี่ย คุณจะไม่มีทางรู้ แต่ทำไม แต่ทำไมคุณถึงรู้ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งกว่าเขา บางครั้งการที่เขาทำอะไรเนี่ย เขาก็ไม่ได้ระวังตัวสักเท่าไหร่ คุณรู้คุณก็เลยแกล้งเขา นะคะ เขากับคุณเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาทางความรู้สึกกัน แต่ไม่ใช่ว่าเกลียดกันเลยนะ แต่เป็นไม้เบื่อไม้เมาทางความรู้สึกกัน เอาชนะกัน อ่า เอาชนะกัน อันนี้ก็เป็นคนที่นิ่งๆใช่ไหม ถ้างอนคุณเนี่ย คุณเอ้ย บอกได้เลยนะคะ คุณเอ้ย จะเป็นคนที่นิ่งเงียบมาก นิ่งไปเลยอะ แทบจะไม่รู้เลย แอบส่องคุณเท่านั้น แอบอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับคุณเท่านั้น ถ้าถามว่าอยู่แดนไกลได้ไหม ได้ นะคะ ได้ คนคนนี้นะ ฟังน้ำเสียงนะ ฟังน้ำเสียงแม่หมอนะ ได้ คนคนนี้นะ ถ้าอยู่แดนไกลจากคุณได้ไหม ได้ค่ะ คนคนนี้ได้ ถ้าอยู่จาก จะอยู่แดนไกลหรือจะอยู่ตรงไหนก็ตามอยู่ได้ คนนี้เปรียบเสมือนคนอยู่แดนไกลทำงาน แล้วก็เก่ง ปากนี่โอ้โห กับคุณ skill แล้วคุณเป็นคนรู้ทันรู้ทางเขาแหละ คุณรู้ใจเขา คุณถึงแม้คุณจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเขานะ คุณก็เป็นคนที่รู้ใจเขา คุณรู้ว่าชั่วโมงนี้อารมณ์นี้เขาเป็นอย่างไหน เขาเป็นในลักษณะแบบไหนเนาะ ตัวคุณเองคุณรู้ว่าเขาต้องการอะไร feel ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ คุณรู้แหละบางทีแต่บางทีคุณก็รำคาญหงุดหงิดเหมือนกัน เออ มวยถูกคู่ใช่ เป็นมวยที่ถูกคู่นะ เป็นคนที่ถูกคู่นะ แล้วก็ทำงานเก่งมากคนนี้นะ ธาตุไฟใจร้อนเหมือนกัน คุณก็ใจร้อนนะคะ ถ้าเปรียบคุณเป็นธาตุไฟก็ใช่ คุณใจร้อน คุณ skill ปากนี่เหมือนแบบคุณชอบประชดประชันเขาด้วยนะบางทีอะ แต่คุณจะไม่ได้พูดแบบคำพูดหรอก แต่การกระทำของคุณก็จะประชดประชันให้เขารู้สึกได้ คนนี้จับตาคุณดูอยู่ มองคุณอยู่นะ ทำไมเขาถึงจับตามองคุณดูอยู่ ดูคุณอยู่ เออ ดูคุณอยู่ ดูคุณอยู่ <laughs> คุณดูอยู่ <laughs> เพราะว่าคุณโดนใจเขานั่นแหละ แต่ว่ามันเหมือนแบบแหม ยอมเขาหน่อยก็ได้ไหม เออ เราอะมันยอมเขาหน่อยก็ได้นะ ยอมเขาหน่อยก็ได้ คุณโดนใจ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง เขารู้ว่าเขาอยู่กับคุณน่ะ ถึงเขาจะมีความตื่นเต้นมากๆ หรือบางทีคุณพูดเขาอะไรไป เขาก็สตาร์ทเหมือนกันนะ หรือสิ่งที่คุณทำอะ แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ที่คุณพูดออกไปอะ แสดงว่าตัวคุณน่ะ โอ้ย เป็นห่วงเขาใช่ไหม โอเคกับเขาใช่ไหม คุณถึงได้พูดหรือคุณถึงได้ทำแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ออกไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เวลาคุณพูดแบบนี้ออกไปใช่ไหม มันก็จะมีความหมายใน ในหลายๆโมเมนต์ หลายๆอย่างเหมือนกัน ที่ตัวเขาก็ควรที่จะปรับปรุงตัว เขาเนี่ย เขาจับตามองคุณอยู่นะ เขามีความหึงด้วยนะ อ่า เขามีความหึงเล็กน้อยถึงปานกลางด้วย มีความหึงแต่ไม่แสดงออกจ้าก็อีโก้เยอะจะไปแสดงออกยังไง เออ อารมณ์นะ อารมณ์มันมีหลากหลายอารมณ์คนนี้นะ เออ บางทีก็เหมือนแบบประชดประชันกันเนาะ เออ คู่คุณดีเนาะ ถามว่าชอบรักชอบกันไหมก็รักชอบกันนะจ้านะคะ ไม่เบื่อไม่เบากันทุกวันนะคะ ประชดกันทุกวันละจ้ะ รักกัน ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนี่รวมตัวรวมทีมกันเลย ทั้งคุณและเขานั่นแหละค่ะ รวมตัวรวมทีมกันเลย พอกันเลยนะคะ นิสัยใจคอพอกันพร้อมรบกันอยู่เสมอนะ แต่ถ้าเวลาพูดอะไรไม่ถูกใจกันก็จะประชดกันตลอด แล้วคุณก็เก่งกว่าเขา นะคะ และบางทีเนี่ยไอ้คำพูดที่คุณ ประชดเขาไปเนี่ยเขารู้สึกได้นะ เขารู้สึกเขามีความรู้สึก เขามีความรู้สึกว่าคุณประชดเขาเยอะ แสดงว่าไอ้ณตรงไหนไอ้แน่ตรงเนี้ยไอ้บางสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาทำหรือทำให้กับคุณอะแสดงว่าคุณอะไม่ค่อยชอบใจเขาใช่ไหมไม่ค่อยชอบใจในพฤติกรรมที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าเขาไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าตัวเองตอนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่เขาก็รู้นะแต่บางทีเขาก็แค่แบบมึนๆบ้างอะไรบ้างเออไม่บ้างอะเยอะ ก็แอบมึนบ้างอะไรบ้างเนาะคนเนี้ยเป็นคนเป็นคนมึนๆแล้วก็เป็นคนที่เหมือนมาแต่กับคนอื่นเขาจะฟาดนะเขาจะฟาดเขาจะพูดตรงๆแต่กับคุณเขาไม่แปลกไหมแปลกไหมทำไมเขาถึงไม่ไม่พูดก็เพราะว่าเขามีใจให้กับคุณเพียงแค่เขาก็มีอีโก้แล้วก็มีกำแพงของเขาไว้แค่นั้นเอง นะคะเออบางทีคุณก็รู้สึกหงุดหงิดรำคาญกับการคบกับเขา แล้วคุณก็ประชดเขาบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นความตื่นเต้น <laughs> มันเป็นก็เป็นความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เอาง่ายๆนะเขามองว่าตัวคุณน่ะใจดีใจดีมีน้ำใจใจดีค่ะแล้วก็มีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบเวลาเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยต้องการอยากรู้อยากเห็นอยากได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะพร้อมที่จะโฟกัสหรือเดินหน้าไปให้เขาฉะนั้นแน่นอนค่ะพอคุณโฟกัสเดินหน้าหรือคุณเตรียมพร้อมที่จะไปกับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกโอ้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วเขาก็ส่องทำไมเขาถึงจับตาคุณไว้อยู่ตลอดเขากลัวคุณไปมีคนอื่นไอ้ปากก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรนะถ้ามีคนอื่นก็ไปคุยได้เลยหรือว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าไปคุยได้เลยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ค่ะอ่อนละทวยอะไรเงี้ยเหมือนกลัวเหมือนมีความกลัว นะคะถ้าคุณได้ใกล้กับเพศตรงข้ามหรือใกล้ใครที่เขารู้สึกว่าไม่โอเคเขาก็จะประชดคุณทันทีคนคนนี้นะ ลองสังเกตดูน่าจะตูมน่าจะหุบนิดนึงหรือมีจุดหรือมีตัวการ์ตูนเหมือนเหมือนเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่พอใจนะในชั่วโมงนั้น เออนะคะคิดเกี่ยวกับคุณหลายเรื่องคนคนนี้นะบอกได้เลยว่าคิดเกี่ยวกับคุณหลายเรื่อง บางทีคุณก็มีแผนการลับเหมือนกันนะที่อยากทดสอบใจเขาอยากรู้ว่าตัวเขาอะแท้จริงแล้วอะมันคิดยังไงกับคุณกันแน่แต่ตอนเนี้ยรู้บอกได้เลยว่าเขาคิดนะเขาคิดมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่มากกว่าน้องแต่เพียงเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงออกว่าเขาอะชอบคุณมากแค่ไหน แค่นั้นเองเห็นไหมเป็นพลังงานดีไหมทุกคนมีเห็นไหมมีฟองอากาศให้ด้วยว้า นะคะ ดูแล้วสบายตาสบายใจเลยนะคะ ประชดค่ะ ก็ประชดกันทั้งคู่แล้วแหม จะบอกว่าเขาไม่ประชดเลย อยากดูจากไพ่สิก็พอกันน่ะ ธาตุลมธาตุไฟพอกันเลย ชาวราศีพฤษภกันมังกรก็มีเนาะ เมษสิงห์ธนู กุมเมถุนตุล จะอยู่ในแรนดอมนี้นะคะ เก่งทั้งคู่ แจ๋วทั้งคู่ ไม่มีใครยอมใครจ้ะ ฉะนั้นจะไม่มีใครชนะใคร เพราะใจมันตรงกันนะคะ ต่างคนต่างส่อง แต่เขาชั่วโมงนี้เขาจะแอบมองคุณหรือส่องคุณ และจับตาจ้องมองคุณเป็นพิเศษ เป็นพิเศษ <laughs> พิเศษค่ะ แล้วก็จะ จะเหมือนจับผิดคุณอยู่ตลอด ว่าคุณไปทำอะไรที่ไหนยังไง มีการประชดประชัน แล้วเรามันก็เก่งเนาะ บางทีเราก็ไปกับเพื่อนเรา แล้วก็โพสต์ให้เขาเห็นว่าเราอะกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง ประชดเบาๆ อยากรู้ถึงความรู้สึก เดี๋ยวยิ้มในใจ ยิ้มในใจ แอบยิ้มในหมวกเห็นไหม มันคือคุณค่ะนะคะ คุณเหมือน เหมือนตัวคุณก็ต้องเล่นไม้นี้แหละกับคนคนนี้เนาะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะรู้หัวใจเขาได้ยังไงใช่ไหม จะรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดถึงยัง คิดกับเรายังไง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขารู้แล้วว่าคุณอะคิดกับเขายังไง เขาก็จะมองเกมนี้ออก มองออกว่า จริงๆแล้วเป็นไงนะคะ ก็จะ เขาก็จะมองออกว่าจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่น่าค้นหาคนนึง เป็นคนที่ใจดีและมีน้ำใจนั่นแหละค่ะ ไอ้ที่เขาจับจ้องจับ จับจองคุณไว้เนี่ยคุณเข้าใจ เพราะคุณรู้ว่าคุณก็เป็นคนที่โดดเด่นอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเจ้าชู้ คุณก็เป็นคนที่ลักษณะนิ่งๆกวนๆสำหรับเขาเนาะ มันอยู่ใกล้แล้วมันมีพลังงานที่ค่อนข้างดีอะค่ะ พลังงานความรู้สึกความรัก ความหวังดีหรือความเมตตาที่มีอยู่นะคะ มันหลายๆอย่างที่มันมีอยู่ หลายๆอย่างที่มันเป็น หลายๆอย่างที่ทำให้ทั้งตัวคุณและตัวเขามันเกิดขึ้น ระหว่างใจความความรู้สึกหรือใจความความสำคัญ และสิ่งที่มันมีอยู่อะมันมีหลายมุมมองมากเลยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ มันเป็นถ้วยแห่งความนิ่งนะคะ มันเป็นถ้วยแห่งความนิ่ง เขานิ่งจับตามองคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอะได้ทดสอบหัวใจเขาอย่างแน่แท้แล้วว่าตัวเขาเองอะ ไอ้ที่นิ่งอะ ก็มองอยู่เนาะ มองว่าจริงๆแล้วหัวใจเขามัน มันใช่หรือไม่ ที่ผ่านมามันก็คือใช่นั่นแหละ เพราะอะไรคะ เพราะคุณน่ะชัดเจนเขามาตลอด ถึงแม้เขาจะงี่เง่าเอาแต่ใจขี้ดื้อหรือปากแซบหรือจะทำยังไงคุณรู้สึกว่าหงุดหงิดหัวใจ เขาก็รู้ว่าตัวคุณอะยังไงก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องอยู่กับเขาอยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ยค่ะ ฉะนั้นแน่นอน แน่นอนค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ปากแจ๋วน้อยลง อยากให้คุณเป็นคนแบบสั่งสอนเขา ปลูกฝังเขา ถึงแม้เขาจะเป็นคนไวแบบเนี้ย แต่ก็ไม่มีใครนะที่จะสามารถ control เขาได้หรือพูดกับเขาได้ มีแต่คุณคนเดียวค่ะที่เขายอม เก่งมากนะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งเนาะ เป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่เหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น หลายๆมุมมองที่มันเกิดขึ้น หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือสิ่งที่มันเป็นนะคะ หรือสิ่งที่มันเป็น อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น หรือระบบระเบียบที่มันเกิดขึ้น เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนชัดเจนต่อความรู้สึก คุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ค่ะ นะคะ ถึงแม้คุณจะมีโอกาสก็ตามที่มีใครเข้ามาหาคุณเยอะมาก คุณน่ะมีโอกาสนะที่จะ มีใครเข้าหาคุณเยอะแต่คุณก็ไม่ใช่ได้ได้ใช้โอกาสแบบนั้นค่ะให้ใครเข้ามาในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคุณเพราะคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกหงุดหงิดคุณไม่ได้สบายใจหรือคุณไม่ได้ชอบให้ใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณแบบนี้อยู่แล้ว สตาร์คือดวงดาวดวงเด่นของคุณคนที่จับตาจ้องมองคุณอยู่เนี่ยเขามองคุณอยู่ตลอดชั่วโมงนี้เขารู้สึกหลงใหลคุณเป็นพิเศษ <laughs> ไอเรามันก็สวยซะด้วยสินะคะแล้วรวยเสน่ห์ซะด้วยสิตอนนี้ก็ว้าวุ่นเลยใช่ไหมเออเนี่ยค่ะมันก็เหมือนแบบตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างสวยและรวยเสน่ห์ใช่ไหมหรือจะเป็นคนหล่อหรือก็ว่ากันไปนะคะน้ำใจคุณอะเออใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสผิวพรรณคุณหรือแม้กระทั่งการแต่งตัวคุณคำพูดคำจาคุณใครอยู่ใกล้ก็ต้องหลงใหลอยู่แล้วฉะนั้นไอ้ที่เขาฟอร์มไว้เยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใจนะคุณเขามีใจให้คุณแต่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องจับตามองก่อน เออเพราะว่าเขาจะต้องรู้หัวใจอันแน่แท้ของเขาแน่ๆว่า ถ้าเขายังคุยคุณอยู่หรือดีลคุณอยู่อ่ะไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้มันจะไปต่อกันได้ไหมหรือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเห็นปะ อ่ามันมีกิเลสไหมมันมันเป็นความรักที่จริงจังไหมหรือมันเป็นเพียงแค่ความลุ่มหลงแค่นั้นเองเออคุณมีความดีค่ะนะคะคุณมีความดีมากกว่าที่เขาจะทิ้งคุณหรือเขาไม่ได้มีคุณ มีความดีมากเขารู้สึกประทับใจในความรักครั้งนี้ของเขามาก เขารู้ว่า เขาจับตามองดูคุณอยู่นะสังเกตหัวใจเขาอยู่นะความต้องการของเขาเป็นสิบหรือไม่หรือเป็นเต็มร้อยตอนนี้เขาเต็มร้อยกับคุณไหม ทำไมเขาถึงต้องจับตามองคุณเพราะคุณมีจุดเด่นให้เขามองเพราะคุณมีสิ่งที่เขาต้องการหลายๆมุมมองของเขาที่เขาอยากจะเจอ อยากจะดีลหรืออยากจะคุย คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขาก็มีความสุข คุณมีมูลค่าทางใจกับเขามากคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีความรักอะ อ่อนโยนกับเขาอะมีความรักเป็นคนที่เป็นเป็นผู้ให้อย่างมีความรักเห็นไหมดอกบัว หยิบยื่นความรัก ให้ เป็นน้ำที่มันเต็มก็จริงแต่ไม่ได้เต็มแก้วพร้อมที่จะรับฟังเขาเสมอ คุณเหมือนเป็น ซองจดหมายเป็นเหมือนหัวใจ เป็นเหมือนการสื่อสารที่ทำให้เขารู้สึกว่า จุดพลุขึ้นมาแล้วปั้งอ้าวเขามีความรักเหรอตอนเนี้ยไอ้ที่จับตาจับมองจับจ้องคุณอยู่นี่ก็คือความรักเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะนี่คือคุณเลยนะคะ น้ำเสียงใบหน้าแววตาขี้ความขี้เล่นความสุขุมนุ่มลึกของคุณความที่คุณเป็นคนนิ่งๆอันนี้แหละค่ะเขาดูเขาดูลักษณะหรือเขามองเนี่ยเขาดูลักษณะว่าเออเฮ้ยคนคนนี้นะถ้าคบไปเรื่อยๆเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันได้ยืดยาวแน่นอนแต่ว่าเพียงเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงทางด้านความรู้สึกของเขา ซึ่งบุคคลแบบนี้อันทรงคุณค่าแบบเนี้ย <laughs> จะอยู่กับคนยากเข้าถึงยาก และกำแพงของเขามันหนาเกินไปกำแพงของเขามันมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะให้ใครฮีลความรู้สึกไว้แบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ ความโดดเด่นกำลังใจ หรือสิ่งที่มันเป็นเหมือนเหมือนเคยเคยเจออะมันก็เลยไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาจะต้องมีใครเข้ามาในชั่วโมงนั้น พอเขาได้เจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันมีสีสันมากขึ้นมันมีการเดินทางของชีวิตมากขึ้น มันมีความรักตัวเองมากขึ้นมันมีความรู้สึกว่า ตัวเขาอยากจะกระชุ่มกระชวยทางด้านความรู้สึกหรือความรักเขาไม่อยากที่จะมีความรักที่มันแย่ๆเหมือนเหมือนที่ผ่านมา <coughs> I love you you love me นะคะ เพราะเขาก็รู้ว่าตัวคุณน่ะจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ ที่ที่มันเหมือนแบบเวลาเขาทำอะไรอะคุณก็จะสนับสนุนผลักดันเขาอยู่ตลอด จับตาสิคุณน่ารักสดใสขนาดนี้จะไม่จับตาได้ยังไงนะคะกลัวใครจะมาจีบคุณแทบแย่แต่ก็ไม่กล้าไงเพราะว่าตัวเขามันไม่ได้เป็นเจ้าของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต่อไปนะจากแรนดอมนี้ รู้ไว้ได้เลยนะคะหัวใจเขากำลังหยุดมาที่คุณ แรงปรารถนาหรือความต้องการถึงความรักของเขาที่มีให้คุณเขารู้ตัวเองเหมือนตื่นตาสว่างแล้วปิ้งอ้าวฉันมีความรักนี่นา มีความรักเพราะใครก็เพราะคุณนั่นแหละค่ะนำพาความรักดีๆไปให้เขา ทำให้เขารู้สึกว่าตื่นรู้ตื่นเห็นกับทางด้านเรื่องความรักที่มี ฉะนั้นแน่นอนค่ะแรนดอมนี้มันเป็นพลังงานด้านบวกที่เขามองคุณหรือมองคุณอยู่ณปัจจุบันนี้ความสดใสความแข็งแกร่งการทำมาหากินของคุณสภาพแวดล้อมของคุณที่เขาสังเกตคุณในทุกๆอย่างคำพูดคำจาของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอิ่มใจเหลือเกินนะคะสองครั้งนี้ก็มีรสชาติของชีวิตเหมือนกัน จับตามองครั้งนี้เขาได้อะไรเยอะกับทางด้านเรื่องความรักหรือมุมมองของความรักถ้าเขาอยากจะมีรักดีๆเขาต้องมุ่งไป ความรักมันความรักมันอย่ามัวแต่ว่าเขาจะต้องเอ้ยให้ความรักเดินเข้าหาเขาเขาต้องเป็นคนเดินหาความรักเองเขารู้ตื่นรู้ตื่นเห็นด้วย พฤติกรรมหลายๆอย่างที่เป็นแรนดอมนี่เป็นพลังงานด้านบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณเลยนะคะ และเขารู้ว่าจริงๆนะหัวใจมันอยู่ที่คุณต้องนานแล้วแต่ว่าเขามีอีโก้และมีกำแพงแค่นั้นเอง เออเขามีอีโก้และมีกำแพงแค่นั้นเองแต่วันนี้ อีโก้และกำแพงอันนั้นอะมันจะได้หมดไปแล้วเพราะว่าหัวใจมันอยู่ที่คุณค่ะ ความต้องการหรือความปรารถนาของเขามันอยู่ที่คุณมากเขารู้สึกว่าเขาอยากจะนิ่งลงหรือหยุดหัวใจมาที่คุณเขาอยากจะเป็นเหมือนคนที่ทำให้อบอุ้มใจเขารู้ว่าคุณอ่ะก็เคยผิดหวังทางด้านเรื่องความรักและเขาคุณก็คือสิ่งที่อบอุ่นมากเป็นเหมือนคนในครอบครัวเขาเป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ safe zone ให้เขาไว้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาก้าวผ่านไป ไม่อยากให้คุณไปคุยกับใครเลยหวงแหนคุณจริงๆนะแต่กำลังจะมีวิชากำลังที่จะอืมจะต้องทำยังไงอะถึงจะเข้าหาคุณเพราะคุณมันเก่งเหลือเกินเพราะคุณรู้ทันเขาคุณเข้าใจเขา สิ่งที่คุณเหมือนเขา เขาเหมือนคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่ามันจะอยู่และต่อยอดไปด้วยกันนาน พลังงานนี้มันเป็นพลังงานภาพรวมของคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานทางด้านความรัก คนที่แอบส่องคุณเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็คลิกตรงใจกับคุณนะ คนที่แอบมองคุณอยู่นะเนี่ย เขาก็ตรงใจกับคุณ แต่รอจังหวะหน่อยได้ไหม เขากำลังที่จะแย้มหัวใจเหมือนแย้มแบบ ดูมองดูที่ผ่านมาว่าเขากับคุณน่ะ เขาจะดูแลคุณได้มากแค่ไหน แล้ววันนี้มันมาถึงแล้วค่ะนะคะ แล้ววันนี้มันมาถึงแล้วนะ เออ นะคะ แล้ววันนี้มันมาถึงแล้ว มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องการที่จะดูแลคุณในอนาคตต่อไป นะคะ พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูแรนดอมนี้นะ ทุกคน คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็เลิฟยูทุกคนเลย ขอให้ทุกท่านมีรอยยิ้มค่ะ กับการดูแรนดอมนี้ ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาไปให้ได้ และเชื่อว่าการคิดบวกคิดดีทำดีของทุกๆคน นะคะ จะทำให้ทุกคนอ่ะเจอแต่ความรักที่ดีค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายค่ะ